นะคะ อันนี้เป็นภาพของคุณจอยวันธนี ตัวนี้เนี่ยคุณจอยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นขวดของเซรั่มกับครีมนะคะ จะเห็นได้ว่า หน้าของคุณจอยทั้งสองฝั่งจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งขวาเนี่ยจะเห็นว่ามีริ้วรอยที่เหี่ยวย่นนะคะ กว่าข้างซ้ายข้างซ้ายเนี่ยคือใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ ก็ภายใน 10 นาที ยกกระชับแล้วก็ตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่แล้ว ซึ่งเป็นแบบสเปรย์นะคะ สามารถที่จะฉีดได้ที่ผิวหน้าเลย แล้วก็ซึมได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็พกพาสะดวกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ทุกท่านได้ฟังกันวันนี้
โทนเนอร์นะคะแล้วเราก็จะลงด้วย มอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดนะคะแล้วค่อยทารองพื้น
อืม เยอะมาก
นะคะ รองพื้นแล้วก็ แต่งหน้านะคะก็แต่งหน้าตามปกตินะคะ
ค่ะ แล้วมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะสุขภาพผิว
รู้สึกดีนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ วัย 40 กว่านะคะจะมีพวกกระ
ค่ะ
ฝ้าเพราะใช่ค่ะ
ฝ้ากระ ฉีดดู โอเค และแป้งก็ไม่หลุดเนาะมันก็ซึมลงไปซับแป้งเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกสด
มันจะทำให้การแต่งหน้ามัน เขาเรียกอะไรนะคะก็ การแต่งหน้ามันจะแบบ อยู่นานนะคะอยู่ตัวค่ะ
อยู่ได้ทั้งวันเลยแต่งรอบเดียว โอเคได้ขอบคุณทุกท่านค่ะ